สวัสดีครับ ที่ผ่านมา Apple ได้เปิดให้บริการสมัครรับที่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนสำหรับหลายรายการครับ เช่น บริการ iCloud Apple Music Apple Arcade Apple TV Plus และ Apple News โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า Apple จะเปิดให้บริการพิเศษที่จะรวมบริการทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นแพ็กเกจเดียวครับ แล้วข่าวเรื่องนี้ก็เงียบไป แล้วก็มีข่าวกลับมาอีกครั้ง ว่าบริการใหม่ล่าสุดนี้จะมีชื่อเรียกว่า Apple One พร้อมส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่สมัครครับ แต่ข่าวเรื่องนี้ก็ถูกกระแสของ iPhone 12 กลบไปครับ จนล่าสุดมีการค้นพบคำที่เกี่ยวข้องกับ Apple One ในชุดคำสั่งของ iOS ในส่วนของการทำงานด้านการสมัครรับ ซึ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ โดยมีการค้นพบคำว่า Apple One Cancel Apple One Keep Apple One และ You can unsubscribe from Apple One and keep only what you want ทำให้คาดการณ์กันไปว่า Apple จะเปิดตัวบริการ Apple One ในงานของ Apple ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 16 กันยายนนี้ ตามเวลาบ้านเราครับ ล่าสุดยังมีการค้นพบว่า Apple ได้จดทะเบียนชื่อโดเมนสำหรับเว็บไซต์ Apple One และโดเมนที่เกี่ยวข้องอีกหลายอันในวันที่ 11 เดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองครับ แต่สำหรับโดเมนเนม apple1.com มีคนจดไปก่อนล่วงหน้านี้เป็น 10 ปี ต้องมาดูว่า Apple จะได้ชื่อโดเมนนี้กลับมาหรือไม่ครับ บริการ Apple One นี้จะมีจริงไหม ถ้าจริงจะมาเมื่อไหร่ และจะมีค่าบริการมากน้อยเพียงใด มีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ